Player Banker Player Banker Third card ค่ะ เงินต่อหรอ ตานี้อะไรดีนะ ตานี้หนูเลือกเงินเหมือนกันค่ะ Player พี่เอกชัยซุ่มอยู่หรอ แดงหรือเงินเลือกได้ยัง หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player 0แต้มค่ะ อุ๊ย เป็นแดง ปิงปองค่ะทุกคน ปิงปอง ปิงปอง ตานี้ Banker ป๊อก9ค่ะ เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ ไปเงินดิ ตานี้หนูเลือก แดงละกันค่ะ Banker ตานี้หนูเลือกแดงนะ เจ็บตา โอเคมาค่ะ เปิดไพ่ค่ะ Player 1แต้ม Banker 3แต้มนะคะ Third card Player ค่ะ เงิน8แต้มแล้วนะคะ Third card Banker โอ้โห เป็นเงินค่ะ ตานี้ แดง เอ้ย เงินแดงเงิน ปิงปองอีกแล้ว ตาต่อไปมันจะตัดเสมอหรือเปล่า เก็บไพ่ค่ะ ไม่ตัดหรอกเนาะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ เงินแดง เงินแดง เป็นแดงนะพี่ติ๊ก ตานี้เลือกปิงปองนะคะ Banker ค่ะ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player 4แต้ม Banker 2แต้มค่ะ Third card Player ค่ะ 4 5 6 จิ้งจกยัดไส้ อุ๊ย เป็นเงิน ไหลเงินค่ะ ตานี้ Player 6แต้มนะคะ เงินแดงเงินเงิน ตาต่อไปหนูขอเปลี่ยนเป็นเชียร์เงินนะคะ Player ค่ะ <laughs> พี่เอกชัยต้องขอโทษได้ไหมล่ะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ พี่ป๊อตเช็คกันชู มา ต่อต่อต่อ ตานี้หนูเลือกเงินค่ะ หมดเวลานะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player 0แต้มค่ะ Banker 5แต้มนะคะ Third card Player ค่ะ เป็นแดงจริงค่ะทุกคนตานี้พี่ติ๊กได้ Banker 5แต้มนะคะ แดงแดงแดง เอ๊ะ <laughs> เป็นแดงนี่หว่า เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ อะไรดี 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 ตานี้หนูเลือกย้ำแดงละกัน Banker ค่ะ ใกล้จะหมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โอเคหมดเวลาแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ แดง เอ้ยเงิน7นะ แต้มสูงมาก เปิดการ banker ค่ะ อุ้ยเป็นเงินขอโทษด้วย ขอโทษด้วยค่ะ ตานี้ player 7แต้มนะคะ สวย อ่ะ พี่ก้องยินดีด้วยค่ะ Player banker Player banker เปิดการ์ดค่ะ เอาอะไรต่อดีพี่ก้องตานี้เงินหรือแดง พี่ติ๊กเงินหรือแดงดี เลือกวางเดิมพันได้เลยนะคะเงินไหม3 วินาทีสุดท้ายนะคะ แดง โอเค เปิดไพ่ค่ะ player 6แต้มค่ะ เป็นแดงค่ะ ตานี้ banker ป๊อก8นะคะ พี่ปิงปองค่ะ ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ กับเกมที่ 41 ค่ะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ มาต่อต่อต่อ แดง เงิน เงิน แดง แดง ตอนนี้หนูเลือกแดงค่ะ banker โอเคมาค่ะแดง หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ player 5แต้มค่ะ banker 0แต้มนะคะ third card player ค่ะ583เป็นแดงไหม อู้เป็นแดง six ด้วยทุกคน banker win super six นะคะ20เท่าค่ะ big win กันไปเลยตานี้ เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะโอ้ยคันอะ คันผม ตานี้เอาอะไรดีเงินหรือแดง โอเคแดงต่อเลยนะคะ ทำไมคัน หมดเวลานะคะ เปิดไพ่ค่ะ player ป๊อก9โอ้ยป๊อกแล้ว เงินป๊อกแล้วนะคะ ตานี้ตัดเงินค่ะ player ป๊อก9ค่ะ ไปต่อไปต่อค่ะ เกมที่43นะ ไปต่อ เมื่อกี้เงินเหรอ เมื่อกี้เงิน เอาอะไรดี เงินละกันหนูเลือกไหลเงินต่อค่ะ player ใกล้จะหมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เลือกวางเดิมพันได้เลยค่ะ โอเค ไปเงินค่ะ Player 0แต้ม Banker 5แต้มนะคะ Third card player ค่ะ อุ้ยเงินบอดสนิทเลย เป็นแดงค่ะทุกคนตานี้ เป็นแดงนะคะ Banker 5แต้ม ตัดแดงแล้วค่ะ งั้นเปลี่ยนเป็นแดงไหม เปลี่ยนไปเป็นรัก รักเธอหมดหัวใจ ตานี้อะไรดีนะ แดงแล้วกัน ตานี้หนูเลือกแดงค่ะ Banker รักเพียงแต่เธอ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player 1แต้มค่ะ เป็นแดงค่ะตานี้ Banker ป๊อกเก้านะคะ ยินดีกับผู้ชนะด้วยค่ะ ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ กับเกมที่ 45 ค่ะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ มาลุ้นกันต่อเลยนะคะ กับเกมที่ 45 ตานี้เอาอะไรดีนะ เงินหรือแดง เงินแล้วกันตานี้ตัดเงิน โอเค ใจตรงกัน ตานี้เป็นเงินค่ะ Player ค่ะ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player 1แต้ม Banker 4แต้มค่ะ Third card player โอ้ย <laughs> เป็นแดงค่ะ ตานี้ Banker 4แต้มนะคะ ไหลต่อค่ะ ไหลอยู่ ไหลอยู่ เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ ต่อ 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 ตานี้หนูขอเป็นแดงต่อเลยแล้วกันนะคะ ไหลแดงค่ะ Banker โอเค แดงจัดไป หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player 6แต้มค่ะ Banker 2แต้มนะคะ Third card Banker โอ้ย เป็นเงินค่ะทุกคน ไพ่คู่มาเงินด้วยนะ ตัดเสย ตัดเสย เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ มาลุ้นกันต่อเลยนะคะ กับเกมที่ 47 เอาใหม่ ตานี้ หนูทายแดงละกัน Banker ค่ะ แดงแดงแดง มาค่ะ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ แดงเปิดไพ่ค่ะ Player 2แต้ม Banker 7แต้มค่ะ เป็นแดงแน่ เป็นแดงค่ะตานี้ Banker 7แต้มนะคะ เอาคืนเอาคืนเอาคืน ไปลุ้นกันต่อเลยกับเกมที่ 48 หนูขอแดงอีกสักตานะคะ ไหลค่ะ ย้ำแดง Player Banker Player Banker เปิดการ์ดค่ะ มาตานี้หนูเลือกแดงค่ะ Banker Banker ไปเงินหรอ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player 4แต้ม Banker 1แต้มนะคะ Third card player ค่ะ น้ำเงินจบที่4แต้มนะคะ เป็นแดงค่ะทุกคนตานี้ Banker 5แต้มค่ะ โอเค ต่อเอาอะไรต่อดี เอาอะไรต่อดี เอาอะไรต่อดี แดงหรือเงินนะ แดงแล้วกัน ไหล คือเลือกแดงค่ะ Banker